เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10:30 น.นายสุกรีสุภาวรีกุล นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ในฐานะคณะทำงานกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ พร้อมด้วยนายบรรณสารจันทร์สมศักดิ์ ผู้จัดการมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์ รองศาสตราจารย์ดร.ชลิดาอู่ตะเภา รองอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีกุลยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ร่วมมอบเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนให้แก่โรงพยาบาลมะการักษ์ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสรัญลักษณ์มั่นชันษา หัวหน้างานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลมะการักษ์และคณะเป็นผู้รับมอบ จากนั้นในเวลา 15 นาฬิกา คณะได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อมอบเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนให้กับทางโรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกูลนิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยเป็นผู้รับมอบ ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้นำคณะเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนต้นแบบที่ทำงานด้วยระบบ Paperless อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานภาครัฐเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับรางวัล GECC Government Easy Contract Center ระดับสูงสุดจากสำนักนายกรัฐมนตรี ก่อนที่เวลา 17 นาฬิกา ทางคณะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อมอบเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนให้แก่ทางโรงพยาบาล โดยมีทันตแพทย์หญิงจีรากรเจริญวิริยภาพ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต และคณะเป็นผู้รับมอบ โดยการมอบเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนทั้ง 3 เครื่องให้แก่โรงพยาบาลทั้ง 3 แห่ง เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย โดยการร่วมสนับสนุนของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดขึ้นเพื่อเชิญชวนให้คนไทยได้ร่วมกันออกกำลังกาย และนำแคลอรี่มาสะสมเพื่อเปลี่ยนเป็นเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนมอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนอุปกรณ์ดังกล่าว มาตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 16,000 คน สามารถสะสมแคลอรี่ได้มากกว่า 20 ล้านแคลอรี่ สำหรับการส่งมอบเครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนในกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ EP 1 5 เครื่องแรกได้ดำเนินการส่งมอบให้โรงพยาบาลตามเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกอบด้วย 1 โรงพยาบาลป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ส่งมอบเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 2. โรงพยาบาลนาทวีจังหวัดสงขลา ส่งมอบเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ทางขนส่ง และล่าสุดอีก 3 เครื่อง ส่งมอบเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ได้แก่โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี โรงพยาบาลมะการักษ์จังหวัดกาญจนบุรี และโรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขตจังหวัดกาญจนบุรี